สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม e v a d กันนะคะทุกค
พี่เล่นแล้วเหรอเคยเล่นอยู่นะ
น
แต่ว่าไม่อยากเล่นแล้วใช่ไหม มันจะสลาย
นี่นะคะ E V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  ว่า มันนะคะ Join โอ้แสงเยอะเกิน ถ้าถามว่าแสงเยอะเกินทำไม เพราะว่า เล่นหน้าบ้าน จอยเกมเลยนะคะ ทำไมมันหน้าจอดำ โอ้โอ้ no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนผู้วิพิว ไม่จริง จะเปิดดีๆกันก็ได้เนาะ เปิดดีๆก็ได้เนาะ ใช่เปิดดีๆก็เป็นอยู่ เอ๊ะ ตายแล้ว หลอนหลอนหลอน มีคนล้มเราต้องไปช่วยเขา เอาตัวเองให้รอดก่อน เอ๊ะ อยู่ไหนกัน
ใครมา
แม่ ทำไมทางนี้ไปไม่ได้
เที่ยงครึ่งแล้วหิวหรือยัง
ท่อ หิวแล้วเอาพิซซ่า
เอาพิซซ่าใช่ไหม
ค่ะ ย่อ
คุณแม่มาแล้วเนี่ย
อยู่ใกล้ๆนี่ ประตูอะไรไม่สน อยู่ไหนกันตายอยู่ไหนกัน โอ้เพื่อน โอ้ เขายังชั่ว มีแต่คนหายนะโลกนะ เกิดอะไรขึ้น แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวฉันช่วยเธอ ไป ไป รีบหนีไป ตัวฉันเองที่เพิ่งเล่นมามือใหม่ Sorry เป็นมือใหม่ค่ะ ความจริงเล่นมานานแล้วตั้งแต่นั้นมันรหัสเก่า พวกเธอจะไปไหนอ่ะ ตามด้วย โอ้ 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 หัวแตกแล้ว เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างหายเลย ไม่มีคนล้มก็ดีละ ทุกอย่างปิดหมด X X C date กดได้เจ๋ง สวัสดีค่ะแม่ อ้าวนะอุ้มเหรอ เอาแม่
ไม่นะไม่เหมือนอุ้มเหรอ
เหมือน
น้อง
เอาด่านนี้แล้วกัน ปกติ แอ อืม เอาคลิปนี้ คลิปนี้จะต้องเด่นที่สุด ถ้าไม่เด่นก็ไม่เป็นไร ขอให้แค่มีคนดูเฉยๆ ไม่จำเป็นก็ต้องกดไลค์ ด่านนี้ สวยสวยสวยโอ๊ย E E L O I E L C K L I L I L C L K Y N จะทำอะไร อะไร พูดกับตัวเองไม่เคย ทุกคนว่ามันกระโดดลงไปได้ไหม ดูความท้าทายที่ต้อง ไม่กล้า ลงไปทีเดียวตายแน่ เอเอโอเอโอเอโอเพื่อนเราไม่รอด สามีโอ้ เจนไปเจนไป อย่าบอกนะว่าล็อกอะ
น้ำสลีมันจะสีฟ้า อันนี้อาจจะชมพู
อย่าล็อก
ถ้าชอบสีชมพูก็เลยเดี๋ยวจะให้สีชมพู
วู้ไม่ทะลุหรอก ทะลุจริง
หนูอยากกินขนม
วู้ ยังค่ะ แต่ตอนเช้ากินนะ เบรกฟาสต์กิน
เบรกฟาสต์กินพิซซ่าเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้กินอะไรอยากกินอะไร
วู้ ไม่รู้จะทำอะไร จะวิ่งไปเรื่อยๆ ภาคนี้ไม่ไปช่วยใครเลย เราคนตายแล้วเราค่อยไปตามหาเหรอ หรือว่ายังไง เออ ไฟกระพริบกระพริบ ใครตาย ไปไป ได้เวลาออกโรง ออกโรง ศพอยู่ทางนี้เต็มเพียบ เออ วู้ วู้ เบอร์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 เก็บ I'm not the best ช่องคลิปนี้ก๊อปปี้เอาไปทำอะไรก็ได้แหละ แต่ห้ามเอาไปถ่ายที่หน้า เอ้ยเราอยู่ มองทำไม เอ้ยไอพิกแซไป ฉันเห็นนายตายเพื่อน ที่มาที่มา Tell me why, tell the way, oh no, oh no, I can say it, I just need อะ ไม่ทันได้ช่วยเลย S Woo bro แดงแดง อันนั้นมัน ปะเถืองปะเทวโหโหลดลงไปดีกว่าอุ้ย Oh my god ไม่น่ากระโดดลงไปจอยเกม ยังไม่ได้เริ่ม ไม่ หน่วยกู้ภัยโอ๊ยเสียวขา เอ้เพื่อนอยู่ด้วย ชะ คนอย่างเราโอ้อะไรเพื่อนอยู่ทำอะไรน่ะ โอ๊ย คนที่อยู่ข้างล่าง เขาทำอะไรกัน เราต้องรู้ ML เอ้ยแปลกๆอ่ะสองคนนั้นน่ะ
อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะ
พี่ไม่ได้อ่านโหมดรอบนี้ คนตายยังไม่มี เสียสายอะสัญญาณหมด จะใช้แฟลชไลท์เพื่อ มาอยู่นี่ครับแต่ไอ้นี่มันไม่ได้กระโดดเล่น ชื่อว่าอะไร เรีย ตกใจหมด ตกใจหมด
นายหนูเลิกวางยังเนี่ยทำไมหนูยังไม่วางเป็นแบบนี้อ่ะ
ทำคลิปอยู่